โอ้ย คืองามคักแท้ มาเอานี่เฮียงกันลองส่อง
โอ้ เป็นครูเลยตัวนี้
เอ้ยตูมนี่คืองาม
จูบหนึ่งห้ามเห็น
เอ้ยสามดอกนี่
เดี๋ยวป้าด จะได้จะงามเป็นงามออกมาเลย
คืองามคักแท้เออ
อุ้ยยัง
เออดึงขึ้นมาเลยเบิดขนาดละ อุ้ยคือเป็นจังสัน
<laughs> ติดกันทั้งเหงาเพิ่น ออกจากกันนั่นละพี่น้องเอ้า
อ่ะ ชื่องามคักแท้
งามครับ
อือโยงให้ก็ได้
โอ้เกี่ยงมาดู
มามาหล่นมือหล่นใหม่ กระตาโอ้ว่างไว้สิ ตัวนี้เอาทิมซะเอาดอกเดียว พุ่นแป้วไข่นั่นบัดนี้ อ้าวป่านนี้ยังรูดมือ
อืม เหมือน
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
แม่นาพาโรเด้อจ้า
ครับผม
พอกันในเสาร์ของวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะจ้ะ
นี่
พาพี่พาน้องเข้าป่าคือเก่าเด้อจ้ะมานี่
ฝนตกวันเสาร์อยู่เนาะ
โอ้ย ฝนตกช่วงไรช่วงสิหาตีหาแล้วล่ะจ้ะบ่เสาง่ายบ่ได้ออกบาทแต่เสาเด้อจ้ะ
นี่
ออกมาสวยเติบนี่จน โมงกว่าแล้วก็ยังลิ่นอยู่เนาะ
แม่
พิกัดของเฮากับบ้านน้องเมกตำบลหนคามอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลจ้ะ
แม่
มาหลุนมาตามเมืองฝนนิดๆนี่สิมีเห็ดหยังเกิดให้เฮาเก็บเนาะ
แม่นครับไปตามกันไปเบิ่ง
ตามมาเลยจ้ะ เอาซะก่อนเห็นจากดอกล่ะ โอ้ยบรรยากาศฝนรินเด้อจ้ะฝนนี้
ฝนตกที่
จะเป็นลิ่นมาจนโมงแล้วเด้อยังลิ่นเตยอยู่นี่เอาดอกนี้ก่อน
โอ้ง่ายขนาด
ขณะบ่ได้ไปใส่มื้อนี้เมื่อวานไปวัดมื้อนี้ ฝนดินบ่ได้ไปใส่พามาหาเห็ดเด้อจ้ะ ใส่ดอกนะ ตัวที่อ่ะ เอาห่มแดงกับกอแดง ใส่อีกว่าสัก
โอ้ดีจังสิ
บ่ ดอกหนึ่งลูกสองสิบเอ็ดแสกโอ้ยเหยียบเกิดถึงไฟน้อยเหยียบ
อุ้ย แต่น้องมาอยู่ เขาเจ้าเขาอยู่
กำลังเกิดอันนี้แดงจริงๆจะดอกนึงว่าเขามา
โอ้
มายามใดบ่ออกจักเทือกำลังออกเลยจ้ะ
ยัง อ่าสิค่อยออกไปเดี๋ยวนะ
อืม
ปวดปวด
ดอกนี้ก็ยังงามๆอยู่ใส่โอ้ฝุ่นบ่ในป่า
ขึ้นดอกนี่ ขึ้นดอกนี่ ดอกนี่ไง
อ่าดอกนี้สักก่อน ใส่ฝุ่นบ่ในป่าโอ้ยฝุ่นแดงจริงๆเลย ดอกบักใหญ่ยังจะได้
ใหญ่ๆเลย
อืม เอาเอาหมุน อีหยังล่ะกิน
อย่างนี้
มีแนวเรียเนี่ยนะเนาะ
อะไรนะ นี่
ก็แดงเริ่มออกใหม่แล้วเด้อจ้ะ เฮ็ดงกสิเบิดอีกบ่จักก็คือ
อืมดอกงาม
พี่ดอกนึง พี่หนึ่งดอกนี่ทั้งนี้แต่ดอกหน่อยๆให้กัน เป็นแฟนแนมเห็นไว้อยู่แบบนี้ ดอกมันใหญ่เป็นไดก็เห็นได้จากแบบนี้ อืม มาเอานี่เฮียงกันลองส่อง
โอ้ เป็นครูเลยตัวนี้
ดอกหนึ่ง กำลังผด
นั่งที่ปุ่นขี้ดิน
ฝนก็ตกตกเอาจนบังใบใหม่
เนี่ยตัดบ่ทัน
เป็นคือขี้บานบาน <laughs> เออเออ เนี่ยเลือกเลือกเลือก <laughs> เป็นบ่ดอกหนึ่ง
นี่คือ
เลือกฝนดินนะเลือก
ทั้งเดือดทั้งอันนี้แหละ
เอ้ยตูมนี่คืองาม
จูบนี่งามแฮง
คือว่าเอาละเอาทำไม
โอ้ย
อีหยัง
เดือกเดือก ตัวไง โอ้ย
ผึ่งดำ คือดอกเนาะแต่กำลังเกิดมาโอ้ยนี่ห้อยเป็นเถาบักลายดอก
โอ้นี่เนาะเฒ่าผมเนาะ
แม่น คือบานงาม <laughs> นี่ดอกเดียว
บานใหม่ๆอยู่
หักเอาเลย เนี่ย เฮ็ดหยังล่ะ
เก็บเห็ดลงเลยอะไร
โอ้เฮ็ดนาแหละ
นี่
มีจักดอกเลย
เป็นสองดอกสามดอก
เอาคือบ่มีหมู่ เกิดน้ำคือฝนนี่บ่ <laughs> สีดำ
โอ้ ฝนตกใส่เหลือมเลยเนาะ ดำจนเหลือม
บ่บ่มีบ่ เออเออ เอาขึ้นบ่
โอ้
เออ
โอ้เมื่อ ขาต่อใหม่
เป็นอย่างแข็งแห้ง <laughs> หนาวแล้วบ่
มันเป็นขาเปื่อย
ถ้าเกิดกระตัดออกไม่อันนี้ไม่ติด คนอันนี้ร้ายเนาะ
เฮ้
มนเขาไปเอาอย่างไร
เฮ็ดที่ละคุณ
โอ้ยคือดอกเห็ดเห็ดของดำพี่ดอกนึงพี่
ไง
พี่พี่ นี่
อืม
บานเนาะแท้
นี่ บ่ได้มาคนนานนี้
เห็ดเพิ่งหยังเพิ่งเขาบ่
เฮ้ยเพิ่งยังบ่ได้เพิ่งเขาอยู่บ่ท้อง
โอ้เพิ่งเขาโอ้คุณดอกนึงพี่ เห็ดเพิ่งเขามันมีหลายชนิดอยู่เลย
นี่เนาะ
ดอกงามอยู่เห็ดเพิ่งเขาค่าเตี่ย
โอ้
เฮ้ยเห็ดเพิ่งขาหลาย ไม่น่าเก็บเองเด้อพอหน้ายางไปทางใดบุนี่ เห็นดอกเดียวได้สิเก็บได้จ้ะ ดอกใหญ่ เอ้ยมันหยังล่ะ
มางามคักงามเนี่ยโอ้ตัวนี้เป็นหมูเนาะ
คุณน่ะ เอ้ย <laughs> งามแท้ เอ้ย
งามคัก
คุณดอกนั่นก็งาม พี่ดอกน้อยมันพอพี่พี่
โอ้จูบหนึ่งเนาะ
พี่ดอกหน่อยคนคือว่าหน่อย <laughs> เอ้ยโอ้ย ดอกเน่า
อืม
ชื่องามคักแท
งามคัก
้ อือโยงให้ก็ได้
โอ้เกี่ยงมาดู
มามาหล่นมือหล่นใหม่ กระตาโอ้ว่างไว้สิ ตัวนี้เอาทิมซะเอาดอกเดียว คุณไปเอาไข่นั่นบัดนี้ อ้าว
อืม
ฟานนี้ยังรูดมือ
มันเหมือน
คือมีดอกเดียวละตัว
โอ้ยขี้ดินหาดเพิ่นไหน
วินหาดไปซะ สีเหลืองจนเป็นสีอย่างไร
จน
อืมฮะ ลูกของที่หัวมัน หัวเห็ด สามดอกนี่
นี่ล่ะป้าด จะได้จะงามเป็นงามออกมาเลย
คืองามคักเลย
อุ้ย
เออดึงขึ้นมาเลยเบิดขนาด อุ้ยคือเป็นจังสัน
ติดกันทั้งเหงาเพิ่น
อุ้ยบ่เอาออกสบอหัก
เนี่ย โอ้บดออกจากกันเลย
โอ้ย
ก็ติดกันดีครับ
โอ้ยโอ้ยเอาเอา
โอ้ยบ่ออกหรอก เป็นจังไหนเพิ่นจังติดกัน ออกจากกันน่ะละพี่น้องเอ้า
เอา โอ้ยงามคักแต่เงาเพิ่น นะโอ้ยงามแฮง พี่นะ
จุ่ม
โอ้ยแดงจริงขึงเลย แดงสองตูมเพิ่น
จุ่มสอง
บาทหนึ่ง
บานหนึ่ง บานหนึ่งจุ่มสอง
หักเอาเลย
วัดเลยเนาะตัวนี้เนาะ
เอาเลยนั่นน่ะโอ้
เออ
แดงดง
แดงลงบนมือ
<laughs> เอาเอาเอา
ถึงบ่ได้เด้อบาดเมินแห้ง
เอาเอา
เออ
ก็จะเห็นสีเหลืองๆฝากกันนะแม่โยพูน เฮ็ดผงด้วยเฮ็ดงอกเลยลุงเนี่ย
เฮ็ดมันโง่
โอ้เฮ็ดงอกบ่มีตูมบ่พอ
มีแต่ กำลังบานทำนี่นะ ดอกนี้
เอามาแห้งแน่บ่เห็น
โอ้ยหาหักโปะเลย
โอ้สร้างมัน โอ้ยงามคักเลย
งามดอกใหญ่ครับ
โอ้ ย
โอ้ยหัก
เอามามา บานอยู่นี่สาม
อุ้ยคือบานงาม
แม่นนี่ถือกันฝน
คือคนถึงอ่ะ
แดงดงเลยจ้ะ บานมาเป็นเหลืองนะครึ่งหนึ่งแดงครึ่งหนึ่งเด้อ มามามาพี่มาเบิ้ง ก็คักแท้สองดอกเอ้ยขาว
คุณนี่โมเมนไข่เพิ่นบ่
แล้วใครเป็นบ่พุ่น
จังว่าอย่างนี้เนี่ยนี่
เออมาเอาพี่
เอาพี่ก่อนเนาะอุ้ย
ดอก
โอ้ยแม่
งามคักขาวเลยจ้ะโมเมนเลือกอุ้ยหุยเลย <laughs> นั่งเสือดอกขาวก็บ่เป็นแบบนี้เนาะโอ้ยงามแฮงงามแฮง
เออ
มันขึ้นหน่อยแท้ เป็นซ้ายอยู่คือเตียวหัวปีคนเป็นอย่าง <laughs> ให้ถึงช็อกโกแลต
เดี๋ยวนะ
นั่นดิดอกใหญ่
อู้
เห็ดหัวเหลือง โอ้ยพี่เลืออันหนึ่งพี่
เหลือง ใส่
นี่นี่ นี่
โอ้
<laughs> หน่อย
หนองตัวเป็น
สองดอกอ่ะ ผึ้งดำ
พึ่งดำพึ่งดำ
พี่ดอกพี่งามงามพี่พี่พี่
ใช่นะโอ้สิ
ดอกใหญ่กว่าหมูโอ้นั่นดอกหน่อยก็มีอยู่ เอาหมอนก่อน ทยอยออกไปเรื่อยๆอยู่
อืม
ถูกเห็ดเนาะเพิ่นหันออกโมมาใหญ่เด้อจ้ะ
บ่บ่หลายคือเก่าอู้น่ะ นั่งอยู่
ดำมาโผล่ <laughs> เอาอยู่มาดอกเนี่ย
อุ้ยออกใหม่ทีนี่ ยังงามๆ
สองตัว
สอง โอ้พี่ดอกเนื้อบ่แม่น
แม่นเฮ็ดอีหยังหมดตัวน่ะ เฮ็ดหยัง ว่าแต่เฮ็ดปวกเออจะเฮ็ดหยังจักจัก
เฮ็ดอีหยัง
เรื่องงดบาน
โอ้น้ำจนหงเลย
<laughs> เอาเอา เอาออกเออ คู่นี้คือเป็นจังซี่ <laughs> เกี่ยงอันสอนแต่เป็นเกี่ยง
โอ้ย
อืมแต่ดอกเนี่ย
เพิ่นเป็นจังไดเพิ่น เพิ่นนี่คือโอ้ยเอียง
ปอกอย่าเอาแต่พ่อปอกนะมันเห็ดให้หมอนี่เออฮะล่ะ
จังซี่เนาะ
แมน อืมมาเอาเห็ดเผิงเขาแค้น
โคตรดอกเดียว
เท่าหรอบ่ล่ะ
บ่ทันถามว่ากำลัง
โอ้ยท้องมึงแหน่ ดอกนี่แกงผู้เดียวกินบ่หลายอิ่มอยู่เด้อ <laughs> ผู้กลัวกินหลายเฮ็ดนกยงหัวนี่เอาได้อยู่บ่บ่
บ่ได้เด้คำบ่เฮ็ดเสือ
โอ้ยเปื่อยเบิด
ท้องอันนั้นเบิดเลย
เป็นจี
ตัวนี้พอได้อยู่
ได้เอาที่ล่ะ อย่าเอาเข่าขาเพิ่นตีลงให้เพิ่นเป็นเสือซะหมด อย่าเอายังวะ
โอ้ โอ้ตัวนี้ท้องดี
ที่มาเอาดอกโอ้นี่นี่นี่น้อยก็มีพี่พี่ทั้งสี่คอยบ่เห็น
ใช่ละอู้
พี่น้อยๆก็มี
อืม
ไปเอาหน่ะหน้ากระตามามาฟาดเอา
เอาหักเอาซะ
โอ้ยจังหัก
มันอยู่ไกล <laughs> ตาอยู่ไกลบ่
โอ้ย ว่าสิทายอยู่
เออ
ก็เลยบริทาย ดอกหนึ่ง คักแต่ดอกเนี่ย
อุ้ย นกหนู
มันเนี่ยอย่างลงเอ้ยคุณน่ะ
<laughs> คักก็แน่
ตัดเอาเครื่องเดียวขาเพิ่น อ่ะนั่นแหละคุณเอ้ยดอก สองดอกให้บานแต่ว่าดอกตูมตัวนี้งามงามเลย
เป็นจังไดจังเนาะ
เดี๋ยวสักก่อนเออตัดเอาเลยพอ
ตัดเอาเลยเนาะบ่ต้องเอาอัน
เออนั่นแหละเพราะว่าเพิ่น อืม
อ๋อ
ไม่ไหวที่ว่าดอกตูมดอกนี่ งามค่ะขนาด
ดอกสวยๆนี่ว่ะ
เสียงบุญบุญดู <laughs> ทั้งถึง งามเนี่ยตัวนี้ ในเวลาสิพาพี่พน้องกลับบ้านนะเนาะจ้ะ ไปเบิ่งยอดใดยอดมันน้ำพอนะกันเลยจ้ะหอดรถพอดีอะ ไปชมกันเบิ่ง อืม เพิ่นเลี้ยงแบบงามเรียบเรียบร้อยเนาะจ้ะ สิเฮ็ดหยังแน่ล่ะพ่อ
เฮ็ดละโงก เหลืองแดงก็มีเนาะแบบแดงแบบ โงกขาว
เหลืองแดงขาวเฮ็ดกอเนาะจ้านี่เนาะ
แม่ เฮ็ดกอแม่น
เฮ็ดอันผึ่งดำเฮาก็ได้เนาะทางลุมพุ่นเนาะ
แม่นอยู่ข้าง ลุ่มพุ่นน่ะ
เออ งามอยู่เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องออกใหม่อยู่บ่จัก <laughs> ออกจังไหน
ออกไปเรื่อยๆเนาะ
ม่วน เฮ็ดขัด ตานี่มีแต่เฮ็ดงามๆเนาะ
แม่น
ตานี่เฮ็ดนอกคลิปก็มีเด้อจ้ะ
แม่น
ช่วงฝนตกเฮาเก็บนำบ่ได้ทายก็มีเนาะ
เห็ดปวกก็มีปวกน้อย
เฮ็ดปวกเฮ็ดแดงหนาเนาะเฮาบ่ได้ทายเนาะ
แม่น เห็ดระโงกบานเนาะ
แม่นเฮ็ดงกบานบางดอกกระดังเสื้อกับบ่ได้ทายเนาะบางดอกก็ทายบางดอก
เห็ด นกยูง เห็ดผึ้งนกยูงก็มีอยู่ข้างล่าง
มีเห็ดอย่างแหน่หลายเห็ดอยู่เนาะเห็ดดินเห็ดแดงก็มีเด้อจ้ะ
แม่น รวมเห็ดรวม
เห็ดรวมตานี่เห็ดรวมเห็ดทายก็มีบ่ได้ทายก็มีเนาะ
แม่น
เก็บไปเรื่อยๆฝนรินหลายฝนกำลังสิเศร้าละจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
แม่นกำลังสิเห็นแดดแน่หน่อยหนึ่ง
กำลังสิเห็นแดดแน่เฮาคันสิเมื่อซะแล้วล่ะ
แม่น
แต่เวลาสมควรแล้วก็สิเมื่อ บ่ได้หาเบิดมื้อเบิดเว้นเด้อจ้ะ หาสามสี่โมงห้าโมงเฮาก็เมื่อเนาะ
แม่น
เมื่อเพราะว่าเฮาก็ไปเอาของรับเอาของนำอีกเอ้า ถ้าพ่อแม่พี่น้องชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้กำลังแรงใจแม่นะมาในเด้อจ้ะ แม่นะก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งไก่ทั้งไก่ที่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กำลังแรงใจกันเข้ามาเนาะจ้ะ แม่นะก็อวยพรให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนา อยู่แดงโอ้
มีแม่ง
<laughs> อยู่ดีมีแห่งสุขุสุขคน <laughs> จ้ะ เอาคลิปนี้พอพี่พอน้องสำนีเนาะจ้าพอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
พอกันใหม่มื้ออื่นเนาะจ้า
แมน
ไปกลับบัดฮะ
มาหลุดมาตามไม่อีกมือ